สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ที่สวนไผ่มีสุข ห้องน้ำของเราใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเล็กจะพาไปดูการทำห้องน้ำด้วยไฟโซล่าเซลล์ เราได้ช่างมาจากข้างๆสวนนี่แหละค่ะ เป็นญาติๆกัน ช่างจะต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในการ เชื่อมเหล็ก ตัดเหล็ก เดี๋ยวมาดูค่ะว่าไฟโซล่าเซลล์ในสวนของเราเพียงพอที่จะให้ช่างทำงานหรือเปล่า มาดูการทำห้องน้ำของสวนไผ่มีสุขไปพร้อมๆกับป้าเล็กนะคะ ตามป้าเล็กมาเลยค่ะ
ช่างชุดนี้เป็นช่างที่สวนไผ่มีสุข ใช้เป็นประจำนะคะ ทำตั้งแต่เรือนรับรองสวนไผ่มีสุขหลังใหญ่ จนตอนนี้สวนไผ่มีสุขทำห้องน้ำ ก็ยังใช้ช่างชุดเดิมค่ะ ฝีมือดีค่ะ คิวเยอะ กว่าจะได้คิวต้องจองค่ะ มีคิวให้สวนไผ่มีสุขแค่ 2-3 วัน เดี๋ยวก็ต้องมีคิวต่อค่ะ ช่างสุนทรบอกว่า ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ของสวนไผ่มีสุข ดีกว่าบ้านช่างซะอีก ที่บ้านช่างไฟฟ้าตกตลอดค่ะ เพราะว่าเป็นไฟปลายสาย เดี๋ยววันนี้ช่างจะเชื่อมเหล็ก ป้าเล็กจะให้ดูนะคะ ว่าไฟโซลาร์เซลล์ของสวนไผ่มีสุข ใช้เชื่อมเหล็กแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาดูการใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็ก จากไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ
นี่เป็นอุปกรณ์นะคะที่ช่างใช้เป็นอุปกรณ์ ที่ใช้ในการตัดเหล็ก เชื่อมเหล็ก แล้วก็เจาะ ด้านในนะคะ เป็นทรงสูงโล่งโปร่ง ห้องน้ำของเราอยู่ในแปลงสวนไผ่ซางหม่นนะคะ ร่มรื่นค่ะ มีเสียงลมพัด ร่มเย็น อากาศที่นี่ รู้สึกว่าลมหนาวมาแล้ว ห้องน้ำเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ มี2ห้องน้ำเพื่อรองรับ คนที่มาเยี่ยมชมสวนไผ่มีสุขค่ะ เมื่อก่อนห้องน้ำที่นี่เป็นแบบชั่วคราวนะคะโดนน้ำท่วมก็เลยเสียหาย ตอนนี้เราให้ทีมช่างเข้ามาปรับปรุง ทำใหม่ค่ะแข็งแรง เดี๋ยวป้าเล็กพาไปดูข้างในนะคะ
เหลืองานติดตั้งอุปกรณ์อีกนิดหน่อยนะคะ ติดฝักบัว ติดอ่างล้างหน้า ติดกระจก แล้วก็ เดินระบบน้ำให้ครบ แค่นี้เองใช้ได้เลย ง่ายๆ สไตล์สวนไผ่มีสุขค่ะ
อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่สวนไผ่มีสุขเราใช้ค่ะ สายไฟนี่เราต่อไปให้ช่าง ต่อต่างหากไปให้ช่างใช้ ในการทำห้องน้ำค่ะ แผงโซล่าเซลล์ที่เราใช้ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แผงโซล่าเซลล์3แผงนะคะแผงนี้เป็นแผงใหม่ เราซื้อแผงมา แล้วก็มาใส่กรอบอลูมิเนียม เราเป็นช่างอลูมิเนียมกันค่ะ ก็มีความรู้เรื่องช่างแล้วก็มีอุปกรณ์อยู่แล้วก็มาใส่กรอบ แล้วก็ใช้งานได้ค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กพาไปดูอีก นะคะ แผงที่ใช้การ ทำงานแล้วก็ใช้ไฟในบ้าน ก็จะมีแผงใหม่3แผงนะคะ ส่วน4แผงนี้เป็นแผงมือสองค่ะ แผงมือสองเอามาต่อ เพื่อเพิ่มกำลังให้กับแผงใหม่3แผงนะคะ ก็วางไว้บนไม้ไผ่ค่ะ ตอนนี้หนาว มีลมพัดค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็เลยเย็นสดชื่นมากๆเลย ได้ยินเสียงลมดังไปหน่อยนะคะ ป้าเล็กจะให้ดูบรรยากาศ ดูใบไม้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจโซล่าเซลล์ ที่นี่สวนไผ่มีสุข เราเป็นผู้ใช้งานจริงค่ะ เราใช้โซล่าเซลล์ในสวน 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำ หรือว่าใช้ไฟบ้าน ใช้ทุกอย่างที่นี่ค่ะ เราใช้โซล่าเซลล์ทั้งหมดเลย เป็นพลังงานทดแทนที่เยี่ยมมากๆค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดู ที่สวนไผ่มีสุขเรายินดีค่ะ หรืออยากจะ สอบถาม หรือว่าหาข้อมูลก่อนตัดสินใจใช้ ทักเพจมาคุยกันได้นะคะ เพจสวนไผ่มีสุขของพวกเราค่ะ แล้วถ้าสนใจพันธุ์ไผ่สนใจผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุข ทักมาคุยกันนะคะ ที่สวนไผ่มีสุขของเรา สำหรับคลิปนี้ป้าเล็กลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่สบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวนไผ่มีสุขค่ะ